ในใน
เอาละครับ
เดี๋ยวดึงเดี๋ยวเดี๋ยวดูดึง
เฮ้ยเรื่องไปเฮ้ยดีไอ้ดุกใหญ่
ไม่ยอมมากินของเรานะ
ไอ้ดุกใหญ่
ทำไมมันไม่กินคันนู้น
เออ
กระเบนเนี่ย
กินคันท็อปนะข้างท็อปอยู่
กระเบนมันกินปลานี่เหรอ
เบนใหญ่ไหมไม่ใหญ่อะไรบ้างผมไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอกกระเบนอ่ะถามว่าใหญ่ไหมก็ตัวใหญ่แต่ไม่ใหญ่มากอ่ะไม่น่าใหญ่มาก
คันพร้อมๆไม่กิน
เอาพี่ไปเลยไปเลย
ใหญ่มากมันต้องกันหนีแล้ว
เบนเหรอ กระเบนเหรอ
ไม่รู้ ยังไม่เห็นเลย
เอาเอาเอามาดู เอามาดูไป
เอาเอาให้ได้ตัว
ไปเรือเปล่า
ฮะ
เดี๋ยวกำลังขึ้นอยู่เดี๋ยว
ไม่ต้องไม่ต้องเรืออยู่เฉยเรืออยู่เฉย
กำลังขึ้นอยู่ไต
คุณท็อปอัดแม่งเลยไป เปลี่ยนเก็บ
เรืออยู่เฉยได้นึกว่าให้ปล่อยเรือ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวตายเดี๋ยว
ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่เรืออยู่เฉย
เออ
ดูอ่ะดูดีดี
แต่เราจะไปจะกินเลยนะ
เราใช้เหยื่ออะไรครับเนี่ย
กุ้ง
กุ้งครับ
คุณตายเปล่าคุณเป็น
อ๋อ
กุ้งเป็น กุ้งเป็น
กุ้งตาย
คุณเป็นเหรอคุณเป็นกระเบน
กุ้งตายเหรอ
นี่กุ้งตาย
คุณตายก็กินกระเบนเล็กอ่ะเดี๋ยวมันไม่เล็กกันเนี่ย
มันไม่เล็กกระเด็ก
โอ้ลอกใหญ่ด้วย โอเคเลย
ไหนดูนะไหนรอบใหญ่
ลอกเขาใหญ่ด้วย
ได้อยู่
เป็นกี่เป็นกี่ปอนด์อะไตอะ
เอา เอาแล้วสองสามโลพอเพียว
สามสิบ
สามสิบโอ้ยเหลือเฟือ
เอาตัวโลสองสามโลพอ
ผมก็กะแค่สามสิบนั่นแหละมา
แต่ใหญ่มากใหญ่มากเหอะขาด
หมายอย่างเงี้ยดูแล้ว ผมยังไม่เห็นไซส์สักสี่โลห้าโลเงี้ยโอเคไม่ต้องเก็บ
นี่ไตเราอัดมาสองนาทีแล้ว
ผมมันดึงอย่างเดียวแหละ
นอนเลย
เอาถึงแล้ว
ขึ้นไหมครับ
มันนอนเฉยๆเลย
ขึ้นไหมจ๋าย
ขึ้นแล้ว
ไม่ได้เอากล้องถ่ายรูปไปด้วยครับถ่ายที่นี่ไงอ๋อพี่ถ่ายอยู่
ต้องรอ กินกิน
ถ่ายปลานู่นนี่
ถ่ายไปจะถ่ายคน
ถ่ายคนด้วยครับ
ถ่ายคนด้วยฮะ เพราะปลายังไม่มา <laughs> อยู่ไหนยังไม่อยู่เลย
ขึ้นเว้ยเฮ้ย
แม่งอยู่ไหนยังไม่รู้เลยนี่
อ่าต้องให้ไต่โชว์ก่อน
นี่ครับ งัดมาป้าบ
เดี๋ยวจะไม่หาว่ามีปลาใหญ่
ป้าบ
ไต่ต้องโชว์หน่อย
บอกจะไปส่งที่ขึ้นบนฝั่งทีเดียวปุ๊บ แม่งแดกเลย ร้อน
ไหวไหว
นี่ครับดูคัน action ครับ
ยังไงอ่ะขึ้นไหมเนี่ย
งงงอเงียว
ไหวไหมเนี่ยไต่
ลงน้ำไปดูไหม
มึงลงไง อ๋อมึงลงไง
ไอ้ลงลง
มันขึ้นไหมไต่มัน
น้ำไม่ลึกหรอก
ลงไม่ได้ลงต่ำกู
ดึงขึ้นไหม
ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่
ลงไปเดี๋ยวมันล่อเอาไปเอาหรอก
ทั้งลำนี่เรามีไต่เราอยู่คนเดียวนะฮะ ใส่แมสที่เหลือไม่มีใครก็ใส่กับเขาเลย
ขึ้นได้ ผมร้อนเฉยๆผมไม่ได้กลัวโรค
ไต่ไม่ใช่ไต่ก็ไม่พี่ไต่ก็หนีคนกรุงเทพมาตอนนี้คนกรุงเทพเยอะสุดเต็มยศสุดแต่จริงๆไม่ใช่คนกรุงเทพหรอกมาจากที่อื่นนี่
ผมร้อนผมร้อน ผ้าผมบางไง
คนที่อื่นเต็ม
นะคนอื่นเออ
ขึ้นเว้ยเน็ต
นะ
ขึ้นเว้ย
ถึงนะ
ขึ้นขึ้นเนี่ยขึ้นแล้ว
อ่ามาแล้วมาแล้ว
เต็มโลเท่าไหร่อ่ะ
เอ้ย
สองสามโล
เย่เย่เย่
ระวังนะระวังหางนะขึ้นไปแล้วระวังหางนะ
ท็อปท็อประวังนะท็อป
ครับ
คุณท็อปเขาเตรียมตัวแล้วครับ
ท็อปเอาเบ็ดนะเอาเบ็ดนะท็อปท็อปเบ็ดเอาเบ็ด
จะไปวินมอเตอร์ไซค์แล้วตอนนี้ใส่หมวก
ท็อปเอาเบ็ดไต่ออกเลยครับเบ็ดไต่วางนี่ไอ้ไต่ครับ
อ่ะเหยียบหักอีก นี่
ยังไงทำมันดุกไม่ก็ใหญ่อ่ะ
ไม่ใช่ดกไม่ใช่ดกไม่ใช่ก็ไม่ใช่
ไอ้ดุกอะ
ยังไม่เห็นยังไม่เห็นตัว เดี๋ยวครับเดี๋ยวใกล้แล้วใกล้แล้ว ต้องให้ไต่โชว์ก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยโชว์
เอ้ยมันกดนี่มันกดเลยมันกดเลย
ลอยเลยนิด
ไหนวะ
นี่
ปลาอะไรอ่ะ
ปากกระเบนกระเบน
กระเบนยิงด้วยนี่อันนี้ดีกว่า
เป็นใหญ่ด้วย
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยตัวกำลังสวยเลยเดียว
เฮ้ย ขึ้นไงวะ
ตัวกำลังเลยมางี้มางี้
อันนี้ดีไหมไต่เดี๋ยวเอาเลยดิไม่ได้เอาที่จับ
งี้มางี้
ที่จับอยู่ในนั้นนั่นนั่นที่จับอยู่ในนั้นอ่ะครับไอตัวอะไรคลิปคลิปคลิปอ่ะ
นี่ด้านนี้ด้านเดี๋ยวเดี๋ยว จับไม่ได้ดีมตำจับหางทิ่มเลยอ่ะ
เหรอ
เออต้องเอาดึงขึ้นมาแล้วระวัง
นะนะนะระวังนะ
ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา
ผมเอาขึ้นเรือ
ระวังหางระวังหางนะฮะตัวกำลังเลย
อ้าวไต่ขึ้นเลยครับ
มันจะขาดแล้ววะกลัว
ดึงขึ้นเลย ดึงเพิ่มมาเลย
กลัวขาดเลยดิ
เดินเดินเอาเอานั่นเอานั่นดิไต่นี่นี่นี่ไต่ได้ไหมไอตัวตัวนั้นที่หนีบอ่ะ
มันทิ่มเลยนะทำทำไม่ห่างทำมันมันใจอ่ะ
กลัวขาดกลัวขาดกลัวขาด
อยู่ข้างในอ่ะข้างในอ่ะใต้นั่นอ่ะ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยจะขออยู่อ่ะ
เออนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะเออนั่นแหละ
จะขอจะขอจะขอดำที่เป็นดำเนี่ยดำ
ไอ้ดำดำคันเด็ดอ่ะ
ดำคันเบ็ดตั้งเรือ
นั่นแหละนั่นแหละ
นั่นแหละเดี๋ยวเกี่ยวลูกตาเลย
กลัวขาดเรื่องเรื่องกลัวขาดเลยครับ
เออเกี่ยวเข้าลูกตา
อ๋อไอตัวตะขอ
นี่มันเกี่ยวนี่มันเกี่ยวสิ
ขอ
มีเหรอ
เออเดี๋ยวเกี่ยวเองส่งมาทีส่งมาที
ตรงนู้นเลย
ส่งมาที
พี่จับน้อยโอเค
ส่งมาที
เดี๋ยวให้ไต่ไต่ดิ
โดนจนได้จ้ะ
โอ้โห ตะขอเขา ชุดจะแทงเข้าอีก
เกี่ยวตาเกี่ยวตา
อ๋อ
ระวังขาเขาหน่อยเน็ต
ลองขานะ
เฮ้ยเฮ้ยโดนเว้ย
ไอ้แม่งความสำเร็จ
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ออกด้วยเพียว
เฮ้ย
ไม่ออกมา
ไปแล้วมั้ง
เขียนไม่ออกเอา
มันกลืนว่ะ
เกินขึ้นอยู่แล้วขึ้นอยู่แล้วไอ้
แล้วไหน
เอาเอาที่ยิงสองรับที่ยิงเอาครีมทาเก้งมัน
อะไรครับ
ทาเก้งเดี๋ยวมันมันเดี๋ยวปวดเองเดี๋ยวเดี๋ยวตำเดี๋ยวตำ
เงี้ยงเงี้ยงเงี้ยงมัน เดี๋ยวลุงจัดการนะ
เดี๋ยวตำตำแล้วก็รู้เรื่องเลยนะ
นี่วันนี้ผมชนะแล้วมั้งเนี่ย
ใหญ่สุดแล้ว
เออเอานะ
ครับ
ถ่ายรูปก่อนด้วย
โอ้โห โอ้โห
หมาอยู่แล้วอ่ะตอนนี้ไปอยู่ไหนแล้วนี่
สมอยังไม่ได้ถอน
โอ้ตัดไหม
เนี่ยใกล้มือด้วยนะหาอืม
ดีนะไม่ใช่ราหู
นี่นี่
เนื้อเหนียวซะด้วย
เราตัดเอียงหางครับ
ดีมาสองสาม
สอง
น้อยหน่อย
อืม
มีดมีด
อืม
มีดอันนั้นใหญ่ไปไหน
ตัดเลยไหม
อะไร
เบ็ดอ่ะ
เฮ้ย ถ่ายรูปก่อน
เอาเอาเอาไปเลย
ถ่ายก่อนเนี่ยโหนานได้ตวงโถเอ้ย
จะถ่ายไปถ่ายเลย
หายากหายาก
อืม